สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ วิดีโอรีวิวในช่องของเรานะครับ วันนี้ก็จะเป็นการ รีวิวโน้ตบุ๊กอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งโน้ตบุ๊กรุ่นนี้อาจจะ เป็นรุ่นไม่ใช่รุ่นตัวใหม่ล่าสุด เป็นรุ่นที่ ทำมาปีประมาณปีสองสองนะครับ หรือว่าปีปลายปีสองหนึ่ง นั่นก็คือ HP Spectre X สามหกศูนย์ ตัวนี้นะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ในการรีวิวในครั้งนี้นะครับ จะต่างกับครั้งก่อนๆก็คือจะเป็นการรีวิว เพราะว่า ผมจะทำการ จำหน่าย ไม่ใช่จำหน่าย ผมจะทำการขายเครื่องตัวนี้ออกไปนะครับ ก็เลยต้องการที่จะ ทำรีวิวเครื่องนี้เก็บไว้ เป็น reference นะครับ แล้วถ้าเกิดมีท่านใดสนใจตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้อยู่ แล้วอยากจะ หารีวิวดูเนี่ย จะได้ดูตรงนี้เป็นตัว reference ได้นะครับ สำหรับตัว HP Spectre X สามหกศูนย์ ในปัจจุบันมันจะมีเป็นรุ่นใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งการออกแบบดีไซน์เนี่ย จะค่อนข้าง แตกต่างกับตัวนี้อยู่พอสมควร ในเรื่องของการออกแบบก็ เขาจะ ของตัวใหม่นะ เขาจะมีความโค้งมนหรือว่ามีความแบบ ดูดูละมุนขึ้นนะครับ การออกแบบจะดูละมุนขึ้น จะไม่ออกแบบให้ดูเป็นเหลี่ยมสันเหมือนตัวนี้นะครับ แต่ในเรื่องของการ เล่นเล่นลวดลายหรือว่าเล่นสีเนี่ย จะยังคงคล้ายเดิมก็คือ เป็นตัวเครื่อง สีดำนะครับ แล้วก็ มีตัดขอบเงาสีทองเช่นเดียวกันนะครับ โอเค นั่นมันคือตัวใหม่นะ สำหรับตัวนี้นะครับ HP Spectre X สามหกศูนย์ เนี่ย จะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งผมก็ <coughs> ซื้อมาประมาณ ต้นปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่าปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่แหละ ผมจำไม่ค่อยได้ ตัวเครื่องนะครับ มีการรับประกันจาก HP สาม ปีด้วยกัน ดังนั้นถ้าเกิดใคร สนใจเครื่องตัวนี้แล้วซื้อต่อผมไปเนี่ย จะมีประกัน ของศูนย์ HP เหลืออยู่ ไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ปีแน่นอน อันนี้เดี๋ยวผมจะทำการ capture ในส่วนของตัว warranty ที่ผมลงทะเบียนไว้ในเว็บไซต์นะครับ กับ Serial Number นี้ ติดเครื่องไปด้วยสำหรับคนที่ซื้อไป สามารถที่จะเอาไปเข้าศูนย์ได้แล้วเอา Serial Number แล้วเอาตัว warranty ตัวหน้า warranty ตัวเนี้ยส่งให้ทางศูนย์ได้เลย แต่ถ้าเกิดใครไม่มั่นใจนะครับ ผมรู้สึกว่าผมจะเก็บใบเสร็จตัวนี้ไว้ด้วยตอนที่ผมซื้อ ก็สามารถใช้ใบเสร็จตัวนี้ไปยื่นได้ด้วย นะครับ ในเรื่องของประกันก็ไม่ต้องเป็นกังวล ก่อนจะเข้าไปถึงเรื่องตัวสเปค ผมจะพูดถึง รอบเครื่องกันก่อนนะครับ รอบเครื่องนะ ก็จะเป็นการออกแบบ HP Spectre เลยก็คือมันจะเป็นกลุ่ม โน้ตบุ๊ก ที่เป็นกลุ่ม High-End ครับ หรือว่าผู้ที่ต้องการ ความ เรียบหรู ดูแพง หรือว่า ต้องการความที่แบบดูไฮโซ <laughs> ส่วนใหญ่เขาก็จะหาโน้ตบุ๊กที่ดูแล้วเสริมภาพลักษณ์กับตัวเอง อาจจะเป็นกลุ่มที่อาจมีใช้ MacBook อยู่ แล้วอยากได้ คอมพิวเตอร์ Windows นะครับ อยากจะให้แบบ ศักดิ์ศรีเท่ากัน ก็ต้องดู HP Spectre ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเลือกได้ หรือ ถ้าไปเทียบกับกลุ่มโน้ตบุ๊ก High-End ตัวอื่นเนี่ย มันก็จะศักดิ์ศรีพอๆกับ Microsoft Surface นั่นแหละ คุณเปิด Surface ขึ้นมากับคุณเปิดตัวเนี้ย คุณหล่อพอกันนะ แต่ผมขอบอกไว้อย่างหนึ่ง ผมเอาโน้ตบุ๊กตัวนี้นะ ไป present งานกับลูกค้าหลายที่เนี่ย ลูกค้าหลายที่เขา ให้ความสนใจ ในตัวสินค้าผมน้อยกว่าโน้ตบุ๊กผมอีก <laughs> คือผมไป present เนี่ย ไป present งาน ส่วนใหญ่ตัวสินค้าที่ผม present นะลูกค้าไม่ค่อยดู เขาก็จะมาดูโน้ตบุ๊กผมอะแล้วเขาจะถามว่าเออโน้ตบุ๊กที่ผมใช้เนี่ย ตัวไหน ทำไมมันดูมันดู ดูดูบางจัง คำว่าดูบางเวลาเรา present งาน เราตั้งโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ย มันก็ดูว่ามันไม่หนามาก เห็นไหมครับ ว่ามันดูแล้วมันไม่หนามาก แล้วเวลาเรา present งานนะ ผมกางกางอย่างนี้ปุ๊บ แล้วเขาเห็นเราทางด้านข้าง เขาก็จะมองว่าโอ้โน้ตบุ๊กตัวนี้มันดูมันช่างดูบางเหลือเกิน แล้ว ตำแหน่งผมเนี่ย มันจะเป็นตำแหน่งเหมือน ออกทาง engineer หน่อย ก็คือว่าเป็นเหมือนแบบ เป็น engineer นะครับ ก็คือเป็นผู้ชำนาญการทางด้านเทคนิค เขาก็จะดูว่า โน้ตบุ๊กตัวเนี้ย มันช่างไม่เหมาะกับ engineer ซะเหลือเกินดูแล้วมันน่าจะเหมาะกับฝ่ายขายหรือฝ่ายการตลาดมากกว่า เขาก็จะมีการเซลล์กันนะครับ ระหว่างที่ผมพูดพร่ำอยู่เนี้ย ก็เป็นการ หมุนตัวเครื่องให้ดูหรือว่าทำการแสดงตัวเครื่องให้ดูโดยรอบ เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นรายละเอียด แล้วผมก็ เล่าเรื่องฟังเคิมๆไปแล้วกันนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันก่อน ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ HP แบบใหม่นะครับ ที่เขาทำเป็นกราฟิกไว้แบบนี้ ตัวฝาหลังเนี่ย ผมจะ ไปทำการติดฟิล์มมา ผมเอาไปติดฟิล์มมา ดังนั้นสีที่เห็นเป็นสีออก ออกด้านๆเนี่ย ไม่ใช่สีเดิมของตัวเครื่องเขานะ สีเดิมของตัวเครื่องเขาเนี่ย สีจะประมาณนี้ จะเงาเงาเหลือบๆเห็นไหม สีของตัวเครื่องเขาจะประมาณนี้ เงาเงาเหลือบๆจะ ออกสีกรมท่าเข้มๆ แต่อันนี้พอติดฟิล์มกันรอยไว้อะ มันก็เลยดูออกด้านๆนิดหนึ่งนะครับ ตัว เอช พี ก็ไม่ค่อยเงา ถ้าใครที่ซื้อต่อไปสามารถที่จะทำการลอกฟิล์มตรงนี้ออกได้นะครับ จะได้โชว์เนื้อหรือว่าโชว์ผิวของตัวตัวเครื่องตรงนี้ได้ จะเห็นถึงความความเงาความวาวของตัวเครื่องนะครับ ลองสังเกตพวกริ้วรอยนะ ตรงนี้จะไม่มีเลยริ้วรอยนะครับ รอยตกรอยกระแทกอะไร รอยขีดข่วนใดๆ ไม่มีทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้จะสกรีนคำว่า Spectre นะครับ ผมอ่านเป็น Spectre นะ แต่เขาเรียก Spectre นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย หรูหราหรูหราแน่นอนหรูหราหรูหราหมาเห่า ใครใช้ไปนี่คือดูแพงแน่นอนนะ สวยดีดูแพงนะครับ พอร์ตที่มีมาให้ก็จะมี ยู เอส บี Type C สอง พอร์ตอยู่ตรงหัวมุมนะครับ หัวมุมตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี Micro เอส ดี card นะครับ อีกทางด้านหนึ่ง ก็จะมี ยู เอส บี Type A นะครับ ยู เอส บี Type A เป็นแบบ เขาเรียกอะไร เป็นแบบบานพับนะ บานพับ <laughs> แบบนี้นะครับ กางออกมาก็สามารถใช้เสียบ ยู เอส บี Type A ได้ อันนี้ก็คือเป็นพอร์ตหูฟัง สามจุดห้า นะครับ ปุ่ม power เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรง มุมตัดทางด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะ ด้านนี้เป็นปุ่มเปิดปิด power ด้านนี้เป็น ยู เอส บี Type C เครื่องนี้ก็ชาร์จไฟผ่าน ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวชาร์จที่เขาให้มาจะเป็นตัวชาร์จของ เอช พี กำลังไฟ สี่สิบห้า วัตต์ ตัวนี้ไม่ได้กินไฟมากนะครับ ไอ้แดงๆที่เราเห็นอยู่ตรงนี้มันคือสวิตช์เปิดปิดกล้องเว็บแคม นะครับ คำถาม ถ้า เราต้องการที่จะใช้พอร์ตเยอะกว่านี้ดูจากการออกแบบตัวเครื่องแล้วเนี่ย พอร์ตมีให้ใช้ไม่เยอะเลย ถ้าคุณซื้อ เอช พี ตัวนี้ไปนะครับ คุณจะได้ ยู เอส บี Type C Hub อีกหนึ่งอันไปไปใช้ด้วยนะครับ ซึ่ง ยู เอส บี Type C Hub เนี่ย มันก็จะต่อในเรื่องของ พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ ต่อ ยู เอส บี Type A เพิ่มเติมได้นะครับ เท่านี้ โอเค ทีนี้คือรอบๆตัวเครื่องนะ การออกแบบดีไซน์ก็อย่างที่เห็นเลย เป็นสี่เหลี่ยมมุมตัดทางทางด้านบนนะครับ ตัวเครื่องทำการปัดเงามา ปัดเงาสีทองนะครับ ปัดเงาสีทอง เป็นเหลี่ยมสัน เหมือนตัดขอบเพชรน่ะ ตัดขอบเพชร ตัดมุมเพชรนั่นเองนะครับ เป็นเหลี่ยมเป็นสัน ดูเงา แวววาว เตะตาแน่นอน <laughs> คุณเอาไปใช้ทำงานข้างนอก คุณเตะตาแน่นอน เตะตาชาวบ้านอยู่แน่นอนนะครับ เปิดมาดูภายในกัน ภายในตัวเครื่องนะครับ ตัวจอเนี่ยขนาด สิบสามจุดสาม นิ้ว เป็นทัชสกรีนนะครับ เป็นทัชสกรีน สิบสามจุดสาม นิ้ว อันนี้ที่เราเห็นเนี่ย หน้าจอตรงนี้ผมติดฟิล์มไว้นะครับ มันก็จะมีความไม่ไม่ glossy มาก ไม่เงามากนะครับ ออกแนวด้าน มันไม่ใช่ฟิล์มด้านนะแต่มันเป็นฟิล์ม เป็นฟิล์มใส แต่ว่ามันไม่ glossy มาก ตัวนี้มีการติดฟิล์มไว้ ถ้าใครไม่ชอบก็ไปลอกทิ้งได้นะครับ ทางด้านล่างก็จะมีคีย์บอร์ดขนาดมาตรฐานเต็มพื้นที่เลยนะครับ ลองดูปุ่มคีย์บอร์ดนะ ผมส่งกระแสให้ดู ใช้งานน้อยมันเลยไม่ค่อยมีรอยถลอก หรือว่าไม่ค่อยมีรอยสึกนะครับ คีย์บอร์ดเห็นไหมไม่ค่อยมีรอยสึก ไม่ได้ใช้งานเยอะหรอกตัวเนี้ยใช้ present งานนะครับ แล้วก็ touchpad ตัว touchpad ตรงนี้นะครับ ก็จะมีการออกแบบดีไซน์ตัดเงาที่เป็นสีทอง เป็นสีเดียวกับขอบเครื่องเนี่ย สีเดียวกันเลยนะครับ ขนาดใหญ่หนึ่งฝ่ามือก็คือใหญ่อยู่พอสมควร ลองดู touchpad นะครับ touchpad นี่ก็ไม่มีรอยสึก ไม่ได้ใช้งานเยอะนั่นเองนะครับ ไม่ได้ใช้งานเยอะ ตัวเครื่องนี้คือ จะบอกว่าใหม่เอี่ยมก็ใหม่อะมันก็ใหม่เอี่ยมนั่นแหละครับ คือผมเป็นคนใช้ของถนอมเนาะ เครื่องที่ออกจากผมไปเนี่ย คนซื้อส่วนใหญ่แล้ว มักจะไม่เอามาคืน แล้วก็มักจะพูดกับผมว่าถ้าซื้อไปแล้ว ห้ามซื้อคืนนะครับ ผมก็บอกว่าผมก็ไม่เคยซื้อคืนเหมือนกัน ผมขายแล้วผมก็เอาไปซื้อใหม่ <laughs> ผมไม่มีซื้อคืนนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเปิด เปิดเครื่องกัน ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะ กดหนึ่งทีปุ๊บ รอสักพักหนึ่งเพื่อให้ไฟติดนะครับ สังเกตว่าที่ปุ่มเปิดปิดสวิตช์เนี่ยมันจะมีไฟนะครับ เปิดแล้วไฟมันจะขึ้นนะ แบบนี้ รอเครื่องติดขึ้นมาแป๊บหนึ่งสแกนลายนิ้วมือเข้าไปปั๊บแป๊บเดียวเข้า Windows นะครับ การบูตเครื่องค่อนข้างรวดเร็ว เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงสเปคกันนะครับ สเปคตัวนี้ที่ใช้เนี่ยจะเป็น Intel Core ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด ครับ ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสามห้า จี เจ็ด แรม แปด กิก ฮาร์ดดิสก์ ฮาร์ดดิสก์อันนี้น่าสนใจ ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้เขาจะให้ฮาร์ดดิสก์เรามาสองลูก ฮาร์ดดิสก์นี่คือ หกร้อย บวก หก อ่า หกร้อย กว่า บวก สองร้อย กว่า หนึ่ง เทรานี่ ฮาร์ดดิสก์เยอะมาก เป็น เอส เอส ดี ด้วยนะ เอส เอส ดี หนึ่ง เทรานะครับ หนึ่ง เทราไบต์ แล้วเขามี เอส เอส ดี อีกตัวหนึ่งที่เป็นขนาด สามสิบ กิก ซึ่งอันนั้นเอาไว้ทำเป็น Intel Optane Technology ครับ สำหรับ Intel Optane Technology อาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร Intel Optane เนี่ย ก็คือการนำพื้นที่ไอ้สามสิบ กิกที่เขาแถมให้เราอยู่ในเครื่องนี้ ทำเป็นเหมือนที่พักข้อมูลนะครับ ทำให้การใช้งานหรือว่าการสั่งงานตัวเครื่องเนี่ย มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ด้วยเทคโนโลยี Intel Optane นะครับ ตัวเครื่องนี้จะทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น สรุปแค่นี้นะ ส่วนเรื่องของทางเทคนิคลองไป หาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับ โอเค Intel Core ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด นะครับ หนึ่งหนึ่งสามห้าสี่เจ็ด แรม แปด กิก ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ ฮาร์ดดิสก์ หนึ่ง เทราไบต์ แล้วก็มี Intel Optane สามสิบ กิกให้นะครับ การ์ดจอก็จะเป็น Intel Iris เอ็กซ์ อี สเปคคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ผมก็จะลองใช้งานให้ดู ลองเปิดใช้งานดูว่ามันใช้งานได้ปกติไหม เปิดฟงเปิดไฟล์นะครับ โอเค ผมทำการ ตัดออกไปนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องให้เสียเวลารอ คลิปจะได้ไม่ยาว อันนี้ผมก็ทำการ test เปิดโปรแกรมให้ดูหมดแล้วนะครับ ว่าเปิดโปรแกรมขึ้นมาหลายโปรแกรมตัวเครื่องก็ยังสามารถที่จะ ทำงานได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาไม่ติดค้างแต่อย่างใด การทำงานก็ยังคงลื่นไหล smooth อ่า ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับ สเกิร์ตการ์ดกันเลย ไม่มีปัญหา ตัวเครื่องไม่ได้เสียนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาของไม่ดีมาขายนะ ไม่ขึ้นจอฟ้าไม่ค้างไม่แข็งนะครับ ไม่ได้เป็นเครื่องที่มีปัญหาแน่นอน อันนี้ผมก็ ขอการันตีขอ confirm นะครับ นี่ก็ดูการใช้ resource นะครับ อันนี้ก็ใช้ resource ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ การทำงานก็เป็นอย่างที่เห็นนะ เดี๋ยวลอง ลองดูเสียงลำโพงหน่อย ลองเปิดไฟ เปิดไฟวิดีโอนิดนึง
Monza dot com makes games great again. Yeah, you.
ลองฟังเสียงลำโพงนะครับ
Gonna work?
ข้อสังเกตเสียงลำโพงเครื่องนี้
See, with Monza dot com, making a Gantt chart is as simple as throwing your process or project status.
จะเพราะ แต่ไม่ไม่ดัง มาก เพราะแต่ไม่ดังมากนะครับ ก็คือแบบเสียงโอเค เสียงดีนะ เสียงเพราะรายละเอียด เสียงแหลม เสียงทุ้ม เสียงกลาง โอเคนะครับ
What's up guys, Saf here on Super Saf T V, and
แต่ว่า ความดังอันนี้ผมเร่งดังสุดแล้ว
powerful Yogas that the Hardware Boost and Software Accelerator to drastically speed up
เร่งดังสุดแล้วนะครับ เสียงจะไม่ ดังมาก
software preview, rendering, and export. Now, I'm somebody who's been using the Adobe Creative Suite for a very long time, in particular Adobe Photoshop and Adobe Premiere Pro with some After Effects.
จะประมาณ นี้นะครับ ลอง เปิด เพลงดูไหม อื ม เปิดเพลงเดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์นะครับ
And you'll be pleased to know that every twenty twenty-three
ไม่เปิดละกันเนาะ โอเค ลองเข้านั่นเข้านี่ดูนะครับ นี่ก็ยังทำงานได้อยู่ตามปกตินะ โอเค นี่คือการทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นการทดสอบให้ดูเพื่อความมั่นใจนะครับ ว่าซื้อไปเป็นของดีแน่นอน แล้วก็ตัวนี้นะครับ มาพร้อมปากกาด้วยนะครับ มาพร้อมปากกา ตัวเครื่องเนี่ยสามารถที่จะพับเป็น สามร้อยหกสิบ องศาได้นะครับ แบบนี้ ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ย นับครั้งได้เลยว่าผมพับเนี่ย ไม่บ่อยนะครับ ผมพับเนี่ยไม่บ่อยแน่นอน ถ้าให้ผมนับนะ ไม่เกินสิบครั้งอ่ะ ไม่ถึงสิบครั้งด้วยที่ผมพับ รวมครั้งที่โชว์ตรงนี้ด้วย ไม่ถึงแน่นอนนะครับ สิบครั้งเนี่ยลองดูเพนท์ เดี๋ยวลองเขียนปากกาดูนะครับ ปากกาติดปกติดีนะ อืมเนี่ยปากกาโอเคนะครับ เขียนก็ตามมือแบบนี้เลยนะครับ ปากกาใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหาใดๆนะ พับกลับปุ๊บ มาสรุป HP Spectre X สามหกศูนย์ สิบสาม Intel ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด RAM แปด เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ มี Intel Optane นะครับ อ่า การ์ดจอเป็น Intel Iris เอ็กซ์ อี สามารถที่จะเอาไปเล่นเกมอะไรเบื้องต้นได้ระดับหนึ่งครับ มีความน่าสนใจ มีความน่าใช้งาน เบา บาง ใช้งาน สะดุดตา ดูหรูดูแพงแน่นอนนะครับใครสนใจตัวนี้ก็สามารถที่จะ ดูรายละเอียดได้ตามช่อง description ทางด้านล่างนะครับ ก็ผมจะลงขายอยู่ที่เพจเราก็คุยกันที่เพจนะไม่คุยกันที่ช่องนะครับ ลองไปลองดูรายละเอียดกัน วันนี้ก็ขอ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 บคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาในการรับชมนะครับ อาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนในการทำคลิปรีวิวในครั้งนี้นะครับเพราะว่าเป็นการทำคลิปลงขายนะครับดังนั้นก็ขอจบการรีวิวตัวเครื่อง HP Spectre X สามหกศูนย์ ตัวเก่า สองพันยี่สิบเอ็ด แต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดี บ๊ายบาย